สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ร้านเปิดทุกวันครับ ตัวนี้เป็น Dunk Low นะครับ สีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ Summit White นะครับอ่าถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Dunk Low นะครับ สีน้ำตาลนะครับ วัสดุหนังนะ ตัวนี้หนังสีน้ำตาลเลยนะครับ นิ่มๆนะครับ อ่า ข้างๆก็เป็นหนังสีน้ำตาลเหมือนกัน ตัดด้วยออก off-white นะครับ สีออกครีมๆนะ ไม่ขาวโบ๊ะนะ ตัวนี้จะเป็นป้ายนะครับ ป้ายสีขาว อ่า ป้ายรีไซเคิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัสดุรีไซเคิล โลโก้ไนกี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็สวยเลยนะครับ ตัวนี้ พื้นนะครับ ถ้าเป็นพื้นแบบนี้นะครับ จะเป็น soft แบบนี้คือวัสดุรีไซเคิลนะครับ แล้วก็ที่พื้นจะมีวัสดุรีไซเคิลผสมกันอยู่นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ของเดือนนี้เลยนะครับ ก็สั่งประมาณ ห้า วันนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะ แต่อันนี้ก็ ห้า วันนะครับ สนใจรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับ ดูแบบใหม่ได้ที่ไลน์นะครับ แอท เค อาร์ เอ็น นะครับ จะมีรูปพร้อมราคาให้นะครับ ร้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ